ก็มาสิโอ้ยนี่เป็นไง โดนไปแล้วหนึ่งมา สิมาสิก็มาสิมาดิโดนไปแล้วที่ไหนล่ะใส่เดี๋ยวได้หมด มา มา เอาน้ำขิงมาพอดีเลยมาเล่นเกมต่อสู้กับแม่เปล่า ฮะ อะไร ก็บอกว่าไม่เล่น เอ้าพูดเลยไม่รู้เรื่องพูดดังๆหน่อยได้ไหม ก็บอกว่าไม่เล่น ฮะ ไม่เล่น ไม่เล่น เอ้าแล้วจะพูดเบาทำเพื่อ ออกไป นั่นแหละ ไปชวนชีต้าเล่นดีกว่า
ไม่มีทางชนะแกได้ พร้อมยังล่ะ
มาสิก็มาสิ เอาชีต้า เล่นเกมต่อสู้กับแม่เปล่า
ไม่เล่น ดูคลิปอยู่
ฮะ พูดเลยเนี่ยแม่ถามว่าเล่นเกมกับแม่เปล่า
ก็บอกว่าไม่เล่น ดูคลิปอยู่
อะไรเนี่ยพูดอะไรเนี่ย พูดอะไรเนี่ยพูดดังๆหน่อยได้ปะ
ดูปากนะ ไม่ เล่น
ฮะ ไม่เล่นแล้วทำไมไม่พูดดังๆ ฮะรบกวนสมาธิเหรอ ไปชวนน้องก็ได้ มาสิเข้ามาเลย นั่นแหละมาสิเข้ามา คิดเหรอว่าจะสู้ได้มาดิ มาสิมาเอ้ย สู้ได้ยังไง ฮะเรามันเจ๋งสุดแล้วจะเอาอะไรมาสู้ มา จะเหยียบให้จมไปเลย มาดิวะ มา เอ้ยนั่นแหละ ซิซ่าเล่นเกมต่อสู้กับแม่ปะ
ไม่เล่นดูแท็บอยู่
ฮะ อีกคนหนึ่งแล้ววันนี้มันเป็นอะไรกันเนี่ยมันเป็นวันงดใช้เสียงโลกหรือไงเนี่ยมันพูดดังๆกันไม่ได้หรอ
พูดดังไม่ได้
ฮะ อะไร ไม่รู้เรื่อง
ก็บอกว่า ห้ามพูดเสียงดัง
ฮะ ห้ามพูดเสียงดังแล้วทำไมอ่ะมันประหยัดเสียงกันหรือไง
ไม่ใช่ ทำซาเล้งอยู่
ฮะ จะขี่ซาเล้ง ไม่มี
ไม่ใช่แม่ดูปากดูดีๆนะ ทำซา เล่น ห้ามพูดเสียงดังอยู่
ฮะ ทำ challenge ห้ามพูดเสียงดังอะเหรอ ทำ challenge อีกแล้วเหรอ ถึงว่าเมื่อกี้แม่คุยกับน้ำขิงกับคุยกับชีต้าพูดกันเสียงเบาเบา
ใช่ห้ามพูดเสียงดัง1 วันกระซิบเอา
โอ้ยมันจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย challenge อะไรทุกวี่ทุกวัน มา อย่างนั้นแหละจะสู้ได้ยังไงเล่า อ้าวเชลไปไหนมา
เอาแมวไปเดินเล่นมา
ฮะ พูดไปอีกคนหนึ่งแล้ว อ๋อลืมไปว่าทำ challenge อยู่
ใช่ ทำ challenge ห้ามพูดเสียงดัง
อ้าวแล้วนี่เอาแมวไปไหนมาเนี่ย
มันไปเดินเล่น
ฮะพาหมาเอ้ยไม่ใช่หมาดิ พามันไปเดินเล่นมาใช่ป่ะ
ใช่ใช่
โอ้ ดูแลวันนี้กว่าจะคุยกันรู้เรื่องต้องพักนึงละ
ไปละแม่ พาแมวไปเดินเล่นก่อน
โอ้ย หัวจะปวดขยันทำ challenge กันจริงๆเลย เอ้า เอามาเล่นทีเผลอเหรอ ไม่มีทางที่จะสู้ได้หรอกฉันมันมือโปรอยู่แล้ว มา กระโดดสายฟ้าเลยไม่มีทางหรอกที่จะสู้ได้ ทำไม อ่ะเข็ม แล้วนี่จะกินอะไรเนี่ย
ไม่รู้แล้วแต่แม่
โอ้ รำคาญเด็กพวกนี้จริงๆเลยอะไรนะ
ไม่รู้แล้วแต่แม่
ไม่รู้แล้วแต่แม่เหรอ แล้ววันนี้เราจะกระซิบกันทั้งวันเลยใช่ปะ
ใช่ ห้ามพูดเสียงดัง1 วันกระซิบแต่อย่างเดียว FC ขอมา
อ๋อ FC ขอมาอีกแล้วเหรอ
ใช่
ตามใจ มา โหย
เฮ้ยพาเข็มตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มา เดี๋ยวรู้จักฉันน้อยไปแล้วฉันมันเซียนสุดยอดจะมาสู้ได้ยังไง ฮะนั่นเตะอย่างนั้นล่ะโอ้โห ล่วงไปเลย นั่นแหละ นั่นแหละสอยไปหนึ่งที คิดว่าจะสู้ได้เหรอมันไม่ง่ายไปมั้งฮะ เออก็มาสิคิดว่าจะสู้ได้หรอมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก อ๋อ นั่นแหละ อ้าวทำไมหิวน้ำหรอ
ใช่ หิวน้
คุยกับเด็กพวกนี้แล้วปวดหัว เออแล้วนี่เย็นนี้จะกินอะไรเนี่ย
กินอะไรก็ได้แล้วแต่แม่เลย
ฮะ
บอกว่ากินอะไรก็ได้แล้วแต่แม่
ไม่คุยด้วยแล้วฟังไม่รู้เรื่องเลย ตบเบชิต้าในนี้ดีกว่า มาดิ อย่างนี้แหละ นั่นแหละ อ้าวนี่คุยกันรู้เรื่องด้วยเหรอ เออเก่งเนาะคุยกันเบาๆก็คุยกันรู้เรื่องอ่ะก็ดีเงียบดี อ่ะมาอีกสองละ เออก็ว่าไป วันนี้แม่ก็สบายหูดี คุยกันรู้เรื่องด้วยแฮะ โอ้โห เหลือเชื่อเลยคุยกันรู้เรื่องด้วยเหรอคุยกันเรื่องอะไรอ่ะ หนูจะคุยอะไรก็เรื่องของหนูเหอะแม่ไม่คุยด้วยแล้วเล่นเกมดีกว่า เออมา เอานั่นแหละโดนพลังเข้าไป ก็มาสิตัวนี้มันจะมาสู้ได้ไปเลยพลัง นั่นแหละเนี่ยว่าอะไรนะพลังขึ้นเต่าสะท้านฟ้า โอ้ยไอตัวนี้มันร้ายกาจจริงๆนี่มันร้ายกาจเหมือนกันแฮะมันจะมาสู้เราได้ยังไง
I'm a little too into you. Got my head over my shoes, but I like it, I like it. I'm a little too into you. Got me up over the moon, but I like it, I like it. I'm counting colors in your eyes. I'm losing track of all my time. It's like I'm high. Tried not to slip into your blue, but I've been slipping into you. The floor is ice. Ooh, I should know, I should know, I should know better. But